อ๋อเมื่อคืนวานนี้เกิดแผ่นดินไหว เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ที่ อาร์เจนตินา คุณรู้ไหมล่ะก็ใช่ไหม เนี่ยอยู่ช่วงกลางคืนคุณก็อาจบางทีก็ไม่สนใจมันถึงบอกคุณไม่ติดตามข่าวสารคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันมีอยู่ตลอดนั่นแหละ จะเกิดนั่นเกิดนี่ยิ่งแผ่นดินไหวแทบทุกวันนะเมื่อวันก่อนอะไรเอซัวดอร์ด้วยที่มี บ้านเรือนพังเยอะแยะ <coughs> ผมถึงบอก ผมไม่รู้จะตามเอามาให้คุณดูยังไงคุณก็ไปหาดูเอาเองแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคือนี่คือการชำระโรคชำระสิ่งสกปรกทั้งหลาย <coughs> ดังนั้น เพื่อเข้าสู่ห้าสิบหกวันอันมืดมิดไอ้ห้าสิบหกวันอันมืดมิดทำไมมีในหนังสือมีบอกหมดแล้วที่อาจารย์ท่านท่านสื่อสอนไว้ ผมนึกบอกว่าให้คนไปหาซื้อหนังสือมาไปซื้อมาซะซื้อไม่ใช่ซื้อเฉพาะเล่มเดียวนะซื้อมันมีกี่เล่มไม่รู้แต่ซีรีส์ที่คุณอ่านคือซีรีส์หนึ่งถึงประมาณยี่สิบนี่แหละคุณควรจะอ่านเพราะบอกหมดเลยตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องสนามแม่เหล็กโลกเรื่องทุกอย่างครับ นะบอกหมดเลยนะแม้แต่ว่าการเตรียมตัวเตรียมกายเพื่อที่จะไปต้อนรับห้าสิบหกวันนี่ก็มีหมดนะ งั้นคุณก็ไป บอกอันดับแรกก็คือหนึ่งคุณต้องไป ซื้อซะไปหาซื้อซะ แล้วสองก็คือเตรียมร่างกายของคุณให้แข็งแรงทำไงก็ได้คือทำเรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ดูเขาหันมาดูร่างกายตัวเองแค่นั้นก็ใช่ไหม แล้วก็สามก็ ฟังข่าวสารไงข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวจากอาจารย์ที่ท่าน บอกมาอยู่ต่อที่เพจของท่านหรือว่า มาดูที่ผมผมก็จะบอกว่ามีไอ้ข่าวเก่าๆของท่านที่เคยมาบอกกันนะว่ามีอะไรมั่งมันเป็นแล้วมันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ไหมอย่างเงี้ยคุณจะเอามาบอกแค่นั้นนะ ก็จะไหมเนี่ย แล้วก็ไอ้เรื่องต้อนรับโซลาร์เฟลอะไรเนี้ย เพราะมันมันคุณก็สังเกตมันร้อนใช่ไหมมันร้อนขึ้นนั่งอยู่ไหนก็ร้อนนอกจาก คุณก็อยู่ในห้องแอร์คุณก็ไม่รู้หรอก แต่คนที่อยู่ข้างนอกห้องแอร์นะเขาจะรู้ว่ามันร้อนขนาดอยู่ข้างในบ้านยังร้อนเลยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม นั้นทำยังไงคุณก็ต้องเก็บทำจิตใจยอมรับไงโอ้ร้อนดีเนาะโอ้ปรับเพื่อปรับร่างกายของฉัน ฉันจะได้มีอายุยืนยาวแล้วใครไข้เจ็บจะได้ไม่มาเบียดเบียนอะไรคือแบบแล้วก็มารักได้ให้เป็นไม่ก้าวล่วงผู้ใด ใครจะมาว่ามาบ่นอะไรก็บอก ช่างมันเถอะไม่เป็นไรยังไงก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วท่องอยู่แค่นี้นะแล้วก็ว่างๆก็เอาคลิปไอ้ขอร้องร้องขอต่อ ไอ้พี่ๆช่างเทคนิคว่าที่ ว่าอย่าให้เกิดภัยพิบัติอย่างนี้อย่างนี้ตรงนั้นตรงนี้นะอย่างเงี้ยก็แค่นี้ก็มีอยู่แค่นี้ที่เหลือก็ทำงานของคุณไปปกติ มีงานมีการอะไรก็ทำไปปกติเข้าใจไหม ไอ้แต่ว่าให้เป็นงานสุจริตก็แล้วกันเพราะ งานที่ไม่สุจริตก็ ก็จะต้องรับผลอยู่เหมือนเดิมนะก็ต้องลองย้อนดูว่ามีอะไรมั่งอย่างพวก <coughs> ลามกจกกระเปดพูดไอ้อะไรขับบาร์เหล้ายาปลาปิ้งอะไรพวกนี้ก็ควรจะเลิกไงคุณเข้าใจไหมมันควรจะเลิกควรจะหยุดไปเถอะพอพอที่คุณหยุดมันก็จะหยุดเองอะพวกเหล้ายาปลาปิ้งพวกถ้าเราไม่ไปซื้อเขาก็ไม่ไม่ขายอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เขาไม่ซื้อเขาก็ไม่ขายแล้วว่าพวกแต่งตัวโป๊เปลือยถ้าคุณไม่แต่งเขาก็ไม่ได้มาว่าคุณเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเข้าใจ คุณร้องเพลงร้องนำทำเพลงปกติพูดจาไพเราะเขาก็ยินดีน้อมรับไม่มีใครมา กลด่าคุณในใจคุณด่าคุณเพราะว่า คุณแค่กี่ร้อยคนแต่คนที่เขากลด่าคุณมันเป็นแสนเป็นล้านเขาเองเขาดูเขาว่ามึงควรทำอะไรอันเนี้ยคือการกลด่าในจิตแล้วมันก็คือกรรมที่มันพงไปหาคุณนะบางทีคุณก็ป่วยโดยไม่รู้สาเหตุคุณนะไหมอยู่ๆกันก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะไปแสดงที่นั่นที่นี่ก็เดี๋ยวต้องเข้าโรงพยาบาลนั้นนี่เนี่ยเพราะอะไร คือกรรมโดยการกระทำของ จิตของคนทั่วที่พุ่งใส่คุณนะคุณไม่รู้หรอกคุณมีพระดีพระหนึ่งไม่เกี่ยวเลยคือจิตที่เขาคิดว่าคุณเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้จะพุ่งใส่คุณเข้าใจไหม ถ้าเขาถ้าคุณยังมีพวกพลังงานลบโกรธเกลียดเครียดอาฆาตด่าใครด่าพูดจาอย่างเงี้ยมันคุณก็จะรับเต็มๆไงแต่ถ้าคุณมาว่าผมผมไม่มีพวกนี้สบายสบาย